โอ้ ต้องมัดแม่เขาไว้บ่ครับ
มัดปากมัน
มันบัดมัดปากไว้
โอ
ถ้าบ่มัดบ่ได้แต่เวลากินนมมันต้องมัดปากมัน
้ ผมว่ามันเจ็บเต้ามันเดะนี่
ลูกมันสิ
มันต้องมีอา
เต้าก็เต้าก็บ่
แข้วก็ตัดเบิดแล้วแม่นบ่ครับ
ตัดหมดแล้ว
น่าสิมีอาการเจ็บเต้าครับ
บ่แกแกเอาสีแม่ก็สีให้แน่
แต่ก่อนผมใช้ไตรพิมพ์แหล้วครับ ฉีดเข้าไปประมาณสิบนาทีมันก็คายออก
บ่
แม่นครับ
เวลาลูกไปซื้อมาให้เด้อเอาเอาไว้ให้แม่ในขวดเท่าใดเขาขาย
จั่งว่าติครับ ผมก็บ่ได้ใช้โดนแล้วเดะ
มันก็บ่เคยเป็น
แต่ก่อนนั้นไปเบิ่งให้เขาอยู่ อั่น ทางคอแลนน่ะ
อืม
มันเป็นอาการนี่ล่ะ
บ่เอาไปหายามาฉีดให้แม่แหน่
เข้าไปบ่ได้เลย
แม่นเอามาฉีดให้แหน่เอาจักบาทก็เอาเข็มหนึ่งก็ได้แล้วแต่มามาเบิ่งให้แม่
<chuckles> มันบ่มีติล่ะครับ
แม่จนปัญญาเดะแม่บ่ได้หลับได้นอนญ้อนหมูเลยเอาเที่ยวแต่กินนมเที่ยวแต่
อืม ลูกก็งามอยู่ตั่วล่ะครับ
แต่ว่าคันลูกบักดำตัวนี้
ลูกมันอันนี้บ่มีโฮมนี่จักโต
อืม
สมบูรณ์เบิด
ลูกบักดำสิบสามตัวมันตายไปสองเพราะว่าดึงออกนะมัน
สิบสามโตสมบูรณ์เบิด
โอ้ เขาเป็นแม่สาว
อืม
ดึงออกสองตัวโอ้ดึงออกตัวหนึ่งไอ้ไอ้ที่มันคาเมื่อวานนี่ดึงกันจนเมื่อยดึงจนจนเป็นชิ้นส่วนออกมาเลยแบบมันขาดเลยมันมันแน่นแรงแม่หงุดหงิดแรงแม่ว่าจั่งใดก็ต้องยังตัวบัดนี้มาเบิ่งแล้วมันมันยังอีหลีมันก็จกเข้าไปหัวมันเนาะมันตัวใหญ่เนาะมันคาหัวมันถ้าหางมันก็มี
อืม ลูกเขาก็สิหิวติ จูบน้ำกินจับจับ
อืม
หิวนั่นแหล้วกินนมไปเอานมงัวแดงมาเสริมได้บ่
ได้ครับ ถ้า ถ้าเขากิน
เอาเอาเอามาเทใส่จั่งซี้แล้วให้เพิ่นดูด
แม่นครับ เทใส่รางก็ได้
อืมให้มันดูด
ชามแม่เขาอันนั้น
ถ้าแม่เขาพูดเนาะ
แม่นครับ
แต่ว่าแต่ว่ามาแก้ไขช่วยแม่แหน่อีทิพย์กับลูกนี่แม่แม่บ่เคยเห็นอีหลีเดะแต่ว่าแต่ว่าอีดูล็อกใหญ่น่ะมันก็กัดอยู่แต่ว่าใหม่ใหม่เนาะบัดถ้าเราเอาออกแล้วบัดนี้มันก็
มันก็สิเป็น เป็นแม่สาวนี่ล่ะครับ แม่นางบ่ค่อยเห็นดอก
แม่น
โดนโดนเห็นเทื่อหนึ่ง
แม่นี่ซุมนี้น่ะมันออกมาเอาเหยียบปากเหยียบหยังก็บ่เป็นหยังเดะ
อ๋อ
แต่ก็บ่กัดแต่แต่ว่าอีตัวบ้าตัวนี้กัดแต่ว่าลูกมันออกอ๋อแม่ว่ากูสิให้มึงเป็นตัวออกกูสิให้คนอื่นเลี้ยงมัน เอาไปใส่ตัวอื่น
บ่ครับถ้าถ้าผ่านท้องสาวก็สิบ่เป็นหยังดอก แม่นครับ
ที่แรกมันก็ให้กินอยู่นมน่ะมันก็ให้กินอยู่ไปหาปากมันมันก็นอนเฉยอยู่ที่แรกเดะบัดบางทีเพิ่นจับเพิ่นสิปัดไอ้ตัดแขวมันก็ร้อง
ครับ
ร้องแล้วบัดเครียดเลยบัดหงุดหงิดหงุดหงิดผุดฟาดผุดฟาดเลยบัดเข้าใกล้บ่ได้เลยลูกแต่มันเข้าไปกูก็กัดซิดเลย
อืม
โตโตสีอันกลางๆนั่นโค้งตกทาง ก็จับซีดเลยได้มันบ่แม่นนั่นแหละ
โอ้ มัดมัดอั่น
คั่วนำก็บ่ทัน
ปากมัดอันนี้ไว้นำ
อืม
แม่น
หมายมันได้ได้แต่ว่ามันกินมะน้ำได้อยู่
เฮ็ดตะกร้อซุบปากเลย มันมันคั่วบ่ทันเลย
อืมถ้ามันลูกมันสิกินน้ำได้
แต่น้ำมันกินได้อยู่แต่ว่า
พันสองแล้วแต่ อันนี้
เพราะว่ามันได้เดือนกว่าแล้วแหละ แล้วแม่ว่าสิขายพัน
อืม
พันหาสิขาย
อาหารมันบ่เพียงพอ
แม่นครับทรงมันได้อยู่
นี่นี่แม่มัน
อืมส่งมันได้อาหารมันบ่เพียงพอ
งาม ลูกอันนั้นที่ลูกขาวหมูขาวจอมจริง
อืม
งามเลย
เจ็ดโต
แม่ว่าสิขายตัวละพัน
ของหนึ่ง
พอมันใหญ่เลย
ครับ
เพราะพันสองสิหน่อยกว่านี้
เจ็ดตัว
มันได้เดือนแล้วได้เดือนเดือนหนึ่งกับสามหมื่น
อืม
เจ็ดตัวแม่สิขายว่าสิขายตัวละพันห้า
งามอยู่อืม
งามหมูนี่งาม ขายไปงวดก่อนน่ะตัวละพันสามน้อยน้อยกว่านี้เพราะว่าแมวออกนมแค่ได้สี่สามหมื่นโอ้อันได้ได้ได้จังหมื่นเดือนหนึ่งกับเดือนหนึ่งกับสองหมื่น ที่เสี่ยงช่วงหมูลงนะช่วงนั้นที่ว่าหมูตัวละพันนั่น
อืม ครับ
แม่ขายตัวละพันสองเพราะว่าหมูแม่มันงาม มันก็ต่อพันได้พันตัวละพันเอ็ด
อืม
มันลงเลยแต่ว่าช่วงนี้หมู
โอ้ย เว้าเรื่องขายลูกเดี๋ยวนี้เงียบแหน่ครับ
อืม
อืม นั่นลูกอีนั่นงามงามนั่นน่ะเห็นบอกหูตุ่มๆนั่นนั่นที่มันลุกขึ้นมาหันนี่นี่นี่ลูกลูกลูกอีเบิกเตี้ยนี่โอ้ลูกอี
นี่หยามันราคามัน มันสูง มันนิยมมันก็บ่อยาก
อีหยังก่อนล่ะ
โอ้ ตัวนี้บ่ครับ
บ่บ่เป็นเท่นนั่น
ไสว่าตัวมันได้ อ้อ ได้สองตัวนี่แม่
นั่นเด้ตัวน่ะออกสามตัว
ตัวนี้บ่ครับ
เนี่ย อีนี่มันออกหลายอีนี่ออกสิบสามสิบสี่ตัว
ตายตัวหนึ่ง
แต่ว่ามันเป็นมะหมี่นี่ที่แม่บอกให้ฟังมันเป็นมะหมี่เจ็ดตัวนี่
ตายตัวหนึ่ง
โอ้นี่แม่
นี่
แม่นี่บ่
แม่อีนี่มันออกสามตัว ผสมสองหลอดเลย แต่ว่ามันขึ้นอยู่แต่มันมันเหนียวอยู่แต่ว่าอีนี่มันนั่งได้อีนั่นนั่งบ่ทันได้ อีนี่มันมีเจ็ดตัวนี่แต่ว่ามันเป็นตัวหาตัว
โอ้
มันมันมีนี่มันสิออกมาก่อนเลยแม่ดึงออกดึงออกกองเป็นพูนเลยเด้
หมูสาวก็ธรรมดาครับ
บ่แม่นหมูสาวหมูท้องสองแล้ว
บ่ อ้าว คือเป็นไปได้
ที่ มันออกที่แรกนั่นมีมะหมี่ตัวเดียวมันออกเจ็ดตัว นี่คอกสองที่ที่มัน ออกให้ห้าตัวนี่ที่แม่จกออกเลย มันมามีมันหลายตัวมันไปข่าอยู่สองขอดมัน มันต้องจกมันต้องลวงออก
อืม ท้องเขาใหญ่บ่ครับตอน
ของใหญ่อยู่
ท้องใหญ่
แต่ว่าหมูอันเป็นเท่นน่ะมันมันอ้วนมาแต่น้ำเขาแม่ลดจังไดก็ลดบ่ลง เอาให้กินแต่บ่เต็มเขานะ
ให้กินคาบเดียวเด้อครับ
ฮะ
กินคาบเดียวติ
เออบ่ได้กินข้าวเดียวดิให้ร้านเกียวโอ้ยมันเทใส่ให้กินหน่อย
ท้อง
โอ้ยยายกินข้าวคนนั้นได้สู้อ่ะ มันหมูเฮาคนเดียวมันไข่ที
ให้ให้ไปบ่แม่นได้ประโยชน์ เสียประโยชน์อีก
อืม
แม่นมีคนเดียวไข่ที่เขามา
<chuckles> ให้กินหลายเกินไป
แม่
เลี้ยงนำที่ละบัดมันที่ละบ่ให้กินมันก็ฮ้องอยู่
อืม
กินง่ายเกินก็
คันแม่นหมูแม่ตัวเดียวมันแม่นเอาให้กินคาบเดียวคือย่างเว้นมากก็นี้บ่ต้องสนใจกับมัน
โอ๊ย คันแม่นช่วงแต่กี้มันบ่คู่กันดอก
งามเลยเนาะ
<chuckles> แม่นครับ
บ่แม่นบ่ขี้ร้ายแล้วยังคลีนคลีนอยู่นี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 ่อีอีที่มันลุกขึ้นเป็นหมูที่เป็นเท่น
อ๋อ เอามามารวมกัน
สองสอง แม่มันอยู่นำกันมันอยู่นำกันกับตัวผู้
ตัวแม่คู่กัน
ตัวผู้ตัวผู้ที่มันตัวนี้แล้วนี่หันดากมานี่ใหญ่
ครับ
มันสิใหญ่งามเลยหมูน้อยมันบ่ขี้ร้าย
หมูขุนก็บ่หลายตั่วล่ะแม่
หมูแม่มีเท่านี้หมูแม่อันนั้น
บ่มี มีแค่
ครับ
ก็หมูเขาเลยมันหมูแม่หมูหลาน
โอ้
มีแค่นี้ครับเจ็ดตัว
ตัว
มีเจ็ดตัวแค่นี้กับตัวมันออกใหม่
ตัวตัวใดคอกไก่พู้นบ่
ฮะ
คอกไก่พู้นบ่
แม่นคอกไก่กับหมูเขา
โอ้แม่ของแม่ตัวนี้
หมูแม่ออกใหม่นั่นกับตัวนี้
โอ้
อันนั้นหมู
ตัวนี้ก็หมูเพิ่น
อืม
อันนั้นหมูหลานสองคอก
หมูหลาน
อ๋อ
มา
อันนี้หมูแม่หมูแม่ที่ม่วนนี่อันนี้เจ็ดตัวหมูแม่
เลี้ยงนำกัน
อืม
แม่นเขามาเลี้ยงนำเขาบ่มีหม้อง
เขาเลี้ยง
บัดนี้ขายให้พ่อค้าอยู่บ่ครับหรือเชือดเอง
ขาย
ขาย
มันก็
ก็ขาย
พอ
ถ้า
แล้วแต่
ถ้าพ่อค้ามาซื้อเขาก็ขาย
ตะกี้ขายพ่อค้าพ่อค้ามันบ่นี่ก็เสีย
พอพ่อค้าตัว
อ๋อ
ที่แรกขายให้เขาไอ้ที่ว่าโลละห้าสิบเจ็ดน่ะ
อืม
ครับ
ช่วงนั้นบัดนี้เขาเขามาเอาไปตัวหนึ่งเนาะเอาไปตัวหนึ่งแล้วบัดนี้เขาก็มาว่าลดราคาให้บ่
โอ้ ถามรถอีกต่างหาก
เออเอาไปแล้วลดราคาให้บ่คุยกันแล้วใดบัดนี้ก็ว่าโอ๊ยคันคันสิมาให้ลดบ่ขายดอกก็เลยบ่
เว้าหลายความเนาะ
แม่นแม่เลยบ่ขายให้เขาก็เลยขาขายเดะบัดนี้หลายกว่าเดะ
<chuckles> แม่นอยู่ครับ
ตัวหนึ่งมันได้ตั้งแปดพันเก้าพันพู้นน่ะ
คันเรามีช่องทางมันก็
อืม
พออันนี้
ตัวละห้าพันคอกสุดนี่ ตกพูด
โอ้ ก็ได้ ได้กว่าหลายแหล้วซั้นครับ
เออห้าพันห้าพันพอดี
ม่วนนี่ม่วนนี่แม่เอาหมูบูลล็อกมาใส่
เจ็ดกิโล
อันนี้แม่แม่มันเป็นหมูเอ่อสองสาย
ชั่งน้ำหนักเจ็ด เจ็ดโล
อืม นี่บ่ครับ
ก็เป็นหมูสายตรงเป็นหมูสายตรงแล่นแล่นเอาแม่มันเขายายเบน